สวัสดีจ้า เบิ่งหมู่เจ้าขานะฮะ
ถ้ำพญานาค วัดแก้วมณีวงศ์หรือวัดมณีวงศ์หมู่เจ้าขา อยู่จังหวัดนครนายกเด้อ ผู้ใดดาวันหยุดเนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มื้อใดวันเสาร์อาทิตย์ พากันไปเที่ยวเล่นน้ำก็อย่าลืม นะที่สำคัญมีหม่องให้ขอเลขนำพี่น้องขา อยู่ต้นแม่ตะเคียนทั้งนอกนะฮะ อยู่ข้างในภายในนี่ อ่านี่ถ่ายมาให้เบิ่งพอสังเขป เป็นจังใด สวยงามบ่ โอ้โหข้างในในสวยงามมากเลยเด้อ สวยงามอีหลีอันนี้กล้องเขามันบ่ดีนะฮะกล้องมันไม่สวยนะคะมันไม่เต็มที่ แต่ก็ถือว่าได้ได้ดีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ย นะเด้อผู้ใดมีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปพี่น้อง โอ้โหไปสักการะกราบไหว้ขอพรเนาะหลายคนไปมาแล้วสำเร็จก็เยอะแยะนะฮะ นี่คือนะคะพ่อปู่อือลือเด้อนะคะแล้วก็ย่าแก้วกัญญามุเจ้าขาเนี่ยเพิ่นมีพรมีคำ ให้เว้า เนี่ยให้ท่องพร้อมมุเจ้า อะสิหังคะปิยะนะคาน่ะเนาะอันนี้ทดสอบนะ <laughs> นะคะเอามาฝากพี่น้องเนาะเอ่อเป็นหยังค่อยเอามาฝากที่อยากให้เห็นหม่องอ่าดีๆนะฮะเออสิได้ขอโชคขอลาภสิได้มีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะเออสิได้ถูกหวยรวยเบอร์ว่าซั่นเถาะ เด้อนี่นะไปแน่แวะไปแน่เนี่ยคันผู้ใดได้ไปทางนั้นแล้วจังหวัดนครนายก วัดมณีวงศ์ว่าซั่นเถาะคันหนูจำชื่อผิดก็ขออภัยเด้อเปิด Google ไปค่ะ
นี่คือสถานที่จริงเบิ่งพี่น้องขานะคะว้ายเพิ่นบ่ให้จับนะคะทองแท่งเบิ่งแหน่หมู่เจ้าขาโอ้ยนะทองล้วนๆเด้อ ป๊าด อืมเหมือนฝันหมู่เจ้าขาอันนี้คือความจริงก็เป็นตาสะออนคัก ป๊าดสาธุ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  พี่น้อง ฝันเป็นจั่งใดนี่พี่น้องขาเบิ่งดูโอ้ยทองล้วนๆเลยทองพี่น้องขาเบิ่งทอง โอ้ยพี่น้องฝันเด้อพ่อ สมเด้อรวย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 โอเคพ่อ